ท่านสาธุชนพุทบธบริษัททั้งหลายและบรรดาลูกหลานที่รักวันนี้ก็ขอมาพบก,กันทั้งเรื่งองคำมโหสถเป็นอนันว่าวันที่แล้วมาจบลงตอนที่พระเจ้าวิเทหราชมาพบนาวทมพรบนต้นมะเด่อแล้วก็ให้ราชเจ้าราชบุรุตคือมหาเล็กไปถามคำว่าราชบจรุษก็ได้แก่ข้าราชการ เมื่อราชจึงไปถามนางจะได้ถามนางว่าแม่จ,าาจ๋าก้าบ่ายสุนทจีหัวอยากจะทราบว่าแม่จะมาอยู่มีคู่ครองแล้วอยังจะนี่เขาสงสัยนะราชาระมีความจริงพระองค์มีทศพิตร่าจะทำเป็นอย่างดีเมื่อเปะปะเอ้าไวยวยู้หญิงที่สวยๆถ้าอยากจะได้ก็เอามาได้เฉย ไปคดไปโกงเขาอย่างนั้นนิสัยของระราชาที่ดีไม่มีนาเนี่ยตอบว่ามีแล้วเจ้าค่ะแต่เขาทอดทิ้งใช่ทอดทิ้งฉันไว้บนที่นี้แล้วก็น้ำมาสะล้อมไว้ท่านดูสิจ้ะดูสิว่าข้างล่างมีทั้งน้ำพงดอลแล้วก็น้ำน้ำไม่ไผ่ ฉันลงไม่ได้แล้วเขาก็หนีไปราชบุรุษที่เระราายการพูนั้นก็กราบทูลให้พระราชาทรงทราบตามที่นามบอกสำหรับพระเจ้าวิเทหาราชมิว่าธรรมดาของที่ไม่มีเจ้าของย่อมตกเป็นของหลวงจะรับสั่งให้ราชบุรุษไปขนน้ำออก คือนน้ำที่จะปินปะ่นคิดโคตรระภาษาไวนเอาออกจนหมดแล้วก็สั่งให้ช่างให้สายช้างหลวงที่พระองค์ทรงประทับอยู่ไปรับนางนางก็ลงมาจากต้นบัเดือและเมื่นางขึ้นบนหลังช้างที่พระราชาอนุญาตให้นั่งข้างเคียงกับพระองค์นางยิงกลาบทุนถามว่าขอเดชะ ถ้าบารมีปกลปกล้าปกหม,ม่อมพระองค์ยะทรงพาหม่อมใั้ไปดางไหนเพคะราชาทรงบอกว่าสามีของเธอทอดทิ้งแล้วใช่ไหมพนางก็ตอบว่าใช่เพคะราชาทรงรับนางเข้าสู่พระราชวังและก็ไิเสกเป็นเอกาเมสีนางพอนางจะพอใจไหม ฉันบอกว่าที่ฉันนำเธอมาเนี่ยฉันยาอาสู่เข้าสู่พระราชวังฉันยังไม่มีเมียฉันได้ยกย่อง,งเธอเป็นเอกอัครมเมเหสีเธอพอใจไหมนางกระโุนตกราบทูลว่าเป็นเรื่องหาคุณนาที่คุณกระหม่อมฉันพระเจ้าค่ะซึ่งจะหาอะไรเปรียบเทียบไม่ได้แล้วเมื่อนางกราบทูลไปที่พอประทัยแล้วพระราชพรนรราชา จะแนะนำนางเข้าสู่พระราชนิเวศจ่ายก,การนบิเศษให้เป็นเอกัครเมเหสีนางเป็นที่โปรดปรานของไม่เจ้าวิเทหราชมากเพราะได้การรับการศึกษามาดีทั้งด้านความรู้ทั้งด้านความประพฤติรูปร่างของ,งามเนื่องจากหน้าที่เขาพัญญาที่ดีพัญญาที่ดีเนี่ยเขาปฏิบัติยังไงเนาะ <c oughs> หลักการการปัญญาที่ดีนี่เขาปฏิบัติกันยังไงลูกหลานที่รักต้องศึกษานะการเดียวเป็นสามีปัญญากันไม่ใช่สักเทวรักเขากล่าว่าอย่างนี้ตื่นก่อนนอนที่หลังฟังรับใช้พรราชารูปัญญาที่ดีตื่นก่อนนะ เวลาตื่นก็ตื่นก่อนเพื่อทำกิจการงานทำครัวทำงานบ้านเพื่อสามีและเพื่อตัวเวลาก็นอนที่หลังจัดของใช้ของหาอะไรสิ่งที่มีความจําเป็นในเวลาที่สามีจะนอนและจะตื่นแล้วก็คอยฟังว่าสามีต้องการอะไรถ้าไม่เคยมีสายที่เราจะทําได้เราให้ความสะดวกทุกอย่าง <c oughs> อันนี้เป็นหลักการสั้นๆของคนที่เป็นพัญญากับสามีที่มีความรักกันแล้วท่กล่าวต่อไปว่านับตั้งแต่ได้เอกอัครมเหสีมาแล้วพน,นางเอาอนีเลยนับตั้งแต่ที่พระราชาแต่งตั้งให้นางเป็นเอกอัครมเหสีนางจึงมีชื่อตามที่ประาชาตนตนพระรชาชนตั้งให้ว่า น,นางอุทุมเทวีอุทุมพรเทวีทั้นนี้ก็เพราะว่านางพระราชาได้นางมาจากตน้นมะเดือ่อคำว่าอุทุมพรนี้ก็คือตอน้นมะเดือ่อต่อมาวันหนึ่งราชบรุษได้ให้ชาวบ้านมาทำการแพ่วถางทางเสด็จพระราชดำเนินที่พระราชาจะเสด็จไปสวนหลวง โดยให้ค่าจ้างแรงงานตามสมควรเขาจ้างสิบคนเขาก็ให้ค่าจ้างสิบคนจ้างยี่สิบคนเขาก็ให้ค่าจ้างทุกคนยี่สิบคนคงไม่มีผีมาสมัยนี้สมัยนี้จ้างสิบคนเวลารับเงินสามสิบคนเพราะผีมาช่วยรับอันนี้ลวงปู่เคยเห็นเวลาเขาจ้างทํางานเนะี่ยเขาจ้างมาไม่กี่คน เวลาลรับเงินจริงๆไม่รู้ว่าชื่อใครมันมาผสมมาเสอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาไม่ใช่ของใหม่มันเป็นของเก่าแต่ว่าคนที่มาถางถางนั้นปรากฏว่าในมีในปิงคุตระซึ่งเป็นสาม,มีผีเขานางมาทํางานอยู่ด้วยที่เราสาม,มีผีเขา้ยกให้เป็นเมียแล้วก็ไม่ยอมร่วมรักไม่มีความปรารถนนาเมียเป็นนอนด้วยคนนี้ ตึ่นเตียงเมียขึ้นเตียงผัวก,ก็ลงจากเตียงผมาเมียลงมาหาข้างล่างให้ผัวก็ลนขึ้นเตียงเป็ <c oughs> <c oughs> นอันวันลรนเราเธอกันแบบนี้คนทั้งสวยทั้งดีแต่ว่าคนที่มีสริคนดีกยูคนชั่วยอยู่ด้วยกันไม่ได้ขณะที่ในายปิงคุตระกำลังทำงานไค่จืเมนอยากรังถือจอบก้มหน้าก้มตาทางทาง พระอดินอยู่อย่างนั้นพระราชาสมบัติปริพร,พระาราชรถพระที่นั่งกับพระน,นางอมพรราชเทวีได้เสด็จออกจากพระนครมาถึงที่ในปิงคุตระทำงานอยู่พระน,นางอุทุมพรราชเทวีได้ทอดพระเนตรเห็นในปิงคุตระคนกาลกิน,นีกำลังทำงานอยู่ข้างทาง ยังได้ทรงเรีว่าภูโทเอ๋ยคนกาะกินนีช่างไม่มีบุญวาสนาจะได้ครองสิริมงคลเสียเลยลพระพนางก็ทรงประส,สวนคำว่าทรงประส,สวนก็คือโหระพระราชาได้ทอดพระเนตรเห็นมเหสีทรงประส,สวนเขีนนั้นก็กริวโกรธถามว่านี่เธอโเระอะไร เธอเลาะเยาะฉันยางไงหรือพน,นานยในกราบทูลว่าข่าแต่ทูลกระหม่อมแก้วชายที่กําลังทํางานอยู่ข้างทางโน้นยังไงได้พระเจ้าค่ะที่เป็นสามีของหม่อมฉันซึ่งเขาได้เอาน้ำมาสะล้อมต้นมะเดือ่อขณะที่หม่อมฉันอยู่บนต้นมะเดื่อแล้วก็หนีไปเพราะว่าเขาเป็นสามีแต่ในน้ม เพราะว่าพ่อยกป่มฉันให้เข้าใกล้ก็ไม่ไดู้กตัวก็ไม่ได้มอมฉันเห็นเขาเข้าจะมาคิดในใจว่าอนิจจาคนกาเลกินีเจ้าไม่มีบุญวาสนาบรารมีที่จะได้ครองสิริเสเลยสิริก็คือมิ่งขวัญมอมฉันนึกขันในใจอย่างนี้พระเจ้าค่ะจึงอดไม่ได้ที่จะเระขึ้นมา ขอพระอ,องค์จงพระราชทานภัยกม่องฉันโดยเถิดเพคะพระราชาไม่ทรงเชื่อจนตัดกริวว่าเธอพูดปดเธอนี่พูดปดต้องเห็นอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งอื่นจากนี้ให้บอกมาตรงๆนะถ้าไม่เช่นนั้นทีน,นี้ฆ่าเธอดีนี้แหละ <c oughs> นี่คอมันไม่ดีโอหลานที่รักหมย แต่แล้วก็ชักไปแสงดาบออกมาทําจากฝักไม้จากฟกาดฝันมเมสสีให้ขาดสะบันลงไปเดี๋ยวนั้นนีด่ดูไหมเรื่องความรักก็ความรักเรื่องความโกรธก็ความกโกรธโกรธนิดเดียวไปจะขาด <c oughs> วันนี้ต้องขออภัยท่านฟังคอไม่ดีมากมเมสสีทรงกรูเพื่อธิยา จนพววร,ระวรรการสักครับพระวรกายสันเทากราบทูลว่าโอหนอพ็ะถูกพระ่รมขมแก้วยาเพืพอพอ,อ,อยาอออยาทรงยาเพร่องทรงปร,ระหารชีวิตขมอมฉันเส่นเลยขอได้โปรดถามบัณฑิตดูก่อนเถิดเจ้าค่ะพระราชาทรงยั่งพระไทยไว้จึนได้แต่ถามเสนกกะหมัดว่าท่านอาจารย์ท่านอาจารย์าารเสนก ท่านเชื่อคำพูดเมหสีของฉันไหมอืมไปถามเอาคนอิจฉาได้สัญญาแบบนั้นเข้าเนี่ยก็จะเชื่อใครคนประเภทนี้ยิ่งถามมิให้โทษเขาเรียกคนว่าไอ้เท่าสารพัดพิษมันมีพิษมากถ้าอาจารย์เสียนกยังกลาบทูลว่าขอเนชะตใต้ฝ่าละอองธุลรีประบาทปกราปกหม,ม่อม ข้าพระพุทธเจ้าไม่เชื่อพระเจ้าค่ะดูสิเห็นไหมบัณฑิตฉันดีนี่ไม่มีใครจะดีละเขาต้องดีแต่คนเดียวแต่ใครดีขึ้นมาต้องตั้งหน้าอิจฉาริษยาจะทาลายมันให้พินาศไปคนจังไรประเภทนี้ท่านได้มาเป็นผู้นําของประเทศใดประเทศนั้นก็บรรลัยเล่าเรื่อง,ของเขาต่อไปว่าข้าพระพุทธเจ้าไม่เชื่อ คงไม่มีชายใดที่ยังโง่พอที่จะทอดทิ้งสตรีซึ่งมีความงามอย่างนี้ไม่ได้เช่นบรรนางนี้พระเจ้าค่ะบระนาวทุมพรได้สนับอย่างนั้นก็ยิ่งกลัวพระราชธิยาหนักจริงขึ้นอีกพราพักซีดเพื่อโดนสันทีซบพระพักลงบนพระหัตและก็ทรงพระเสือื่นทรงกันแสงก็ร้องไห้ พระราชาก็นิมิว่าควรจะถามมโหสถเป็นิตีคนหนึง่งเพราะว่าอีตาเสนกกับคนน่งสีนี้เชื่อถือไม่ได้มันชอบอิจฉาริะสยาแต่พระองค์ก็ทรงนิ่งไวในใจเชื่อและไม่เชื่อเฉยในฐานะของพระราชาอย่าทำอะไรเอะอะวุ่นวายไปไม่สมควรแล้วนะพระองค์ยินดีหันไปพักไปถามมโหสถ เพ่งเฝ้าอยู่ได้สอบถามว่าโนก่อนมโหสถบัณฑิตสาตรีที่มีรูปงามสมบูรณ์บริมันญ,ญาติจะมีบ้างไหมที่บุรุษไม่เพิงปรารถนามโหสถบัณฑิตจนีนกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้ประเสรศิฐข้าพระองค์เชื่อว่ามีพระพุทธยจ้าเพราะว่าบรุษผู้ไม่มีวาสนาบารมี เป็นกาและกินนีแต่สตรีเป็นผู้มีเมียงฝันสิริกับกากคณีอยู่ด้วยกันไม่ได้ไปจ้าค่ะเพราะว่าความเป็นอยู่วาสนาบารมีมันไกลแสในไกลกันเช่นฟ้ากับดินพราวาเดียว่่แไม่จัดกราบทูลแจ่มชัดราชาทรงสนับคำกราบทูลขอโมโหสดบัณฑิตอย่างนั้นก็ทรงทราบเหตุการณ์เป็นอย่างดี นี่ก็ทรงเห็นด้วยกับถ้อยคําของมโหสถบัณฑิตเจนีหายพิโรธหายโกรธทันทีหันมาปลอบเอกอัคคัวัเหสีเชยพระพักข่อนางคือว่าเชยคางเอาหน้าออนางนางนั้นเอาให้นางงก่น่าขึ้นมานี่ก็ทรงดัสว่านี่นองรัก่าร้องไห้ไปเลยแต่ความจริงเมื่อกี้นี่พี่ลองใจนอเท่านั้นนะ อยากจะรู้ความจริงแล้วก็อยากจะรู้ปัญญาของบัณฑิตท,ทั้งสองฝ่ายด้วยให้อภัยกับพี่เถิดพี่เชื่อแล้วว่าน้องทนพี่นั้นเป็นความจริงการที่ชักดาบอยกฆ่าการแยกฆ่าคนได้ไง่ายโดยไม่มีเหตุผลและไม่มีสมัปรารชาทั้งหลายก็เป็นอนวุวารนนาวทมพรราชเทวีก็ดีประไทย กราบทูลถาวายบังคมลงบนบพระเพลาคือบนตักสับพระราชาทรงยินดีที่มโหสถกราบทูลให้สิ้นสงสัยยังไดตัดว่าดูก่อนมโหสถบันดิตวันนี้ถ้าไม่ได้เจ้าเราก็จะต้องเสียมจากหญิงแก้วเรารักนาที่เรามีความรักกับดวงใจแน่เส็จแล้ว เราได้ชีวิตคนงนางไว้เพราะอาศัยเจ้าพระราชาก็ทรงพระยยทานเงินให้แกม่มโหสถดหนึ่งแสนกหหน็หาบณะคือแสนาำลึงเป็นรางวัลอาการอย่างนี้ไม่เกิดขึ้นไอ้ความอิจฉาด้วยาของอาจารย์นาสีก็มีมากขึ้นลูกหลานที่รักดูดูกันต่อไป ฟังเล่นต่อไปยิ่งมโมโหสดได้รางวัลมากไม่รับการชมเชยมากเจ้าสีเท่าสรารพัดพิษมันก็คิดทิสยาต่อไปนี่คนจังไรไม่ดีเป็นอย่างนี้นะเมื่อวนางอทมพรยจ่นำดิีว่ามโหสถบัณฑิตมีบุญคุณแก่นางมากที่กราททุนให้พระราชสามมีได้ทรงทราบและเชื่อถือเพื่อจะทดแทนบุญคุณของมโหสถ ที่มีตนนางที่นี่กราบทูลกับราชสวามีว่าข้าแต่ทูลกระหมอมแก้วข้าประบาทได้ชีวิตของมมหาได้ชีวิตมันได้ข้าพระมหสถบัณฑิตนับว่ามโหสถบัณฑิตได้ทําคุณงามความดีไว้แก่ข้าพระพุทธเจ้ามากเพื่อเป็นการทดแทนบุญคุณอันนี้ข้าพระบาทขอพระราชทานพรต่อจากพระองค์ คือขอพระองค์ได้ทรงแต่งตั้งมโหสถบัณฑิตไว้ในตำแหน่งน้องชายของข้าพระบระบาท้วยเถิดพระเจ้าค่ะพระเจ้าวิทยรราชทรงจิงทรง,งพระเยทานพรกันนางว่าถ้าน้องต้องการเช่นนั้นพี่ก็ขอให้พรกับเธอขอให้เธอจึงคิดว่ามโหสถบัณฑิตเป็นน้องชายของเธอนับตั้งแต่บัดน,นี้เป็นต้นไป พนาอุทุมพรนกเกทวีมีพระไทยกราบถวายบังกราบรวายมงคลที่พระเพลาตจ้นี้กล่าวว่าข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปข้าพระองค์จะไปบริโภคของที่มีรสอร่อยจะต้องมีบริโภคร่วมกันกับน้องชายโดยหมายความว่ามีของกินแบบไหน น้องชายก็โปรดได้กินด้วยแต่ขอได้โปรดเปิดโอกาสให้ส่งของที่มีรสเลิศให้แก่น้องชายได้ทุกเวลาคือในพระราชาวังเนี่ยใครจะไปไหนไปไหนให้อะไรกันน่ยมันเป็นตามธรรมเนียมถ้าไม่รับอกถ้าไม่รับพระรมราชานุญาตเข้าออกไม่ได้ต้องพระราชานุญาตพระราชาก็ทรงอนุญาตรราาญาต,ตามความประสงค์ขบาญาัทุกประการ แลื่ต่อไปเรื่องนี้ก็จบไปจบเรื่องนั้นก็มาเรื่องใหม่ต่อไปเรื่องแก้ปัญหากันไม่มีมเรียกว่ามีสิ้นสุดมาวันหนึ่งพระเจ้าวิเทหยรราชทรงเสวยพระกยาหารเสร็จแล้วสเสด็จพระดำเนินพระราชดำเนินประวัางพื้นยาวของประศสตรท,ทอดพระเนตรออกไปภายนอก เห็นแพะกับสุนัขแสดงความสนิทสนมกันในฐานะที่เป็นเพื่อนก็แปลกพระไทยเพราะว่าสตัตว์สองนี้ตามปกติมันเป็นศัตรูกันแต่ว่าทำไมหนอจึงมาอยู่ด้วยกันได้อย่าสนิทสนมคิดจะนำเรื่องนี้ไปถามบัณฑิตในวันพรุ่งนี้คำว่าบัณฑิตหมายคว่าเสีนนกเป็นต้นเส้นนก โอโกจะเทวินทาอะไรพวกนี้นะแล้วก็มโหสถแล้วพระองค์ในวันลงขึ้นพระองค์ก็สเสด็จเสด็จออกขอโทษเมื่อคิดังน,นี้แล้วพระองค์ก็สเสด็จเข้าประสาทจะเล่าเรื่องแพ้กับสุนัขเสด็จเถึงกันได้อย่างไรเขาว่าอย่างนั้นนะให้ท่านบู้อา,านทราบไปก่อนเรื่องนี้มีอยู่ว่าแพ้ใน,นสศีเขาว่า่างั้นนะ แพะไปกินหญ้าที่โรงช้างถูกคนเลี้ยงช้างไล่ตีจนหลังแอ็นแล้วก็หนีไปนอนที่ข้างเรือนตรงกันข้ามกับพระราชวังในวันเดียวกันนั้นสุนัขเลยแอบเข้าไปในห้องในห้องครึ่งของพวครัวไอห้องครึ่งก็คือครัวเนี่ยเมื่อพวกครัวเผลอก็ลักเอาเนื้อกับปลามากิน จากถ้วยชามที่ใส่เนื้อกับปลาหลน่นแล้วก็ลักเนื้อมากินลักปลามากินจนถ้วยชามที่ใส่เนื้อนั้นหล่นลงไปพวกพ่อครัวที่ินข้าวจึงเปิดประตูเข้าไปดูเห็นเจ้าสุนัมขนมันกระนมวยเนื้กนนอกระหปลาก็ไล่ตีสุนักขก็ร้องเมื่อเจ้าสุนัขเเจ้าสุนัขร้องหนีออกไปพ่อครัวก็ไล่ตีไปจนหลังแอนนี่เหมือนกัน คือว่าเจ้าพเจ้าแพะก็แอนเจ้าสุนัขก,ก็แอนสุนักหนีไปในที่ด่แพะนอนแพ้เห็นสุนักหลังแอนมาจึงถามว่าเพื่อนเป็นอะไรไปหรือที่นั่วิ่งหลังแอนมาหรือว่าปวดทอ้องเขคุยกันได้นะความจริงสัตว์สมัยนั้นอายุมากคุยกันได้สุนัขจึงถามแพะบังว่านี่ก็เพื่อนล่ะ ไปนอะไรไปจทีนี่มันนอนสมหลังอ,อยู่เหมือนกับเราถ้าสอนจะบอกเรื่องราวที่เกิดขึ้นซึ่ง,งกันและกันเข้าแบบหัวอกันเดียวกันนะเขาบอกต่างคนต่างหัวอกันเดียวกันนะมันไปนขโมยก็เหมือนกันนี่แล้วก็ถูกเขาตีมาก็ไม่ไหวก็เลยว่าทนไม่ไหวในเมื่อต่างคนต่างมีโทษมีทุกันเดียวกันมีความไม่สบายใจเหมือนกัน ่างคนต่างก็คิดว่าเรานี่เป็นมิตรกันดีกว่าเพราะเราเป็นนักขโมยเหมือนกันแพ่จะใน้ถามทุนักว่าเพื่อนยังจะไปลงทุนอีไหมเจ้าทุนักก็บอกว่าไม่ไหวเพื่อนเอ้ยเห็นไม่ได้ไปแล้วละเพื่อนแล้วขึ้นไปชีวิตของเราดับแน่ก็สําหรับเพื่อนเรายี่จะไปลงช่าอีกไหมแพ้ก็บอกว่าเพื่อน แทงก็ไม่ไปเหมือนกันคืนไปเราวนี้คงหลังไม่แอ่นหรอกหน้าครูจะตายแน่อีตาควานช้างคือคนจัดการกับเราแน่เป็นนั้นว่าทั้งสองสัตว์ก็มีการตัดสินใจว่ายังไงยังไงก็จะไม่ยอมไปที่นั่นกันแน่เป็นนั้นว่าสองสัตว์รึกษากันว่าทำอย่างไรจรึงจะได้อาหารมากิน แระปีปัญญามากกว่าเจเนี่บอกว่าเอาความเห็นว่าเอาอย่างนี้เห็นนะขาอเพื่อรักเราต้องสองมาช่วยกันข้าคิดอุม,มายได้แล้วเจ้าสุนักขยันขยอถามว่านี่นี่เพื่อนเพื่อนแกคิดอะไรได้รีบบอกมาเราเ็วเนะข้ามันหิวจริงๆนะเจ้าแพ้ก็บอกว่านักตั้งแต่บนะัดนะี้เป็นตะ้นไะป เจ้าจงไปอยู่ที่โรงช้างคนเลี้ยงช้างคงไม่สงสัยเพราะว่าเจ้าไม่กินยาแล้วเจ้าก็เอายามาให้ข้ากินสพื่ข้าจะไปที่โรงครัวเพราะพวกจะโรงครัวเขาก็ไม่สงสัยไม่รังเกียจเพราะข้าไม่กินเนื้อเมื่อพ่อโคครัวเลือ่อยค่อก็จะขโมยเนื้อมาให้เจ้าอมบายอย่างนี้จะเห็นด้วยไหมนี่ นี่เขาตั้งพักขโมยกันแล้วเจ้าสุนัเขเห็นนี่เนื้เย็นตอบว่าตกลงตกลงโอ้แบบนี้ดีแน่ตั้งแต่บัดนั้นเป็นดนมาจั์ตั้งสองก็ถ้อยทีถ้าอยาัยซึ่งกันและกันเจ้าสุนัขก,ก็ไปขโมยหญ้ามาให้ใหแพะเจ้าแพะก็ไปขโมยเนื้อมาจากสุนัขมันก็เกิดปคกกีความรักกันในความรักกันความสามัคคีกันนะลูกหลานที่รัก มันจะเกิดก็มันได้จากสังหาวัตถุต้งสประการตามที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าคนเราถ้าจะรักกันจริงๆมันต้องอาศัยเหตุ4ประการหนึ่งทานการให้หมายความว่าถ้าเพื่อนมีความขัดข้องในทรัพย์สินเนเกรือหันการกินของใช้ของสอยถ้าเรามีอยู่เราก็แบ่งปันให้กับเพื่อนอันนี้เป็นปัจจัยของความรัก เรการี่สองวาจาเป็นของสำคัญวาจาที่พูดเนี่ยคนที่ตายพระปากมีเยอะท่านกล่าวว่าปิยะวาจาวาจาเป็นที่รักเสียงใดที่เป็นวาจาอ่อนหวานสร้างความชื่นใจให้เกิดขึ้นแก่มิตรหายก็ดีรือวาจาที่เป็นประโยชน์ไม่มีโทษก็ดีวาจาประเภทนี้ถ้าเรากล่าวไปย่อมเป็นที่รักขมามดาประชาชนทั้งหลาย ที่ได้สดับแล้วก็ประการที่สามทำตนให้เป็นประโยชน์กับคนอื่นเหมือนก็แพ้กับสุนัขนี่เขาพูดกันก็เพราะเขาต่างคนต่างทําตนให้เป็นประโยชน์ซึ่งกันและกันสุนัขไม่กินหญ้าไปโรงหญ้าคนเลี้ยงช้างไม่สงสัยคาบหญ้าไม่เพื่อนแพะไม่กินเนื้อไปโรงครัว คนเลี้ยงคนในโรงครัวไม่สงสยัยคาบเนอไม่เพ่อนนี่ครับป็นทีรักแต่การเป็นทีรักอย่างนี้เขบรรดาลูกหลานหลายจะไปทำเนี่ยไอแบบขโมยมาสู่กันนั้นไม่ดีแต่วันนี้ตอนนี้เขาว่าต่างคนต่างถ้อยทีท่ออาศัยซึ่งกันและกันนละรายการ 4, ที่สี่ท่านกล่าวว่าจงทําตนให้เสมอกันคือเราไม่ถือตัวไม่ดังเกียจเขา เขาจะรวยเขาจะจนเราจะรวยเราจะจนจะมีศักดิ์ศรีมีความดีเพียงใดก็ตามทีที่ว่าคนทุกคนนี้เป็นมิตรดีสำหรับเราอรบันดาลูกหลานที่รักอรบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านเป็นอันว่าวันนี้ก็หมดเวลาเส็จแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนาะมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีในลูกหลานทุกคนและบรรดาแต่พุทธศาสนาทุนพุทศาสนาในกาชนทุกท่านสวัสดี